สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับเนื้อหาของเราวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่มีความรักมีความหลงไหลในหมอลำแล้วก็มีความฝันอยากจะเป็นนักร้องตัวเขาเองเคยผิดหวังจากการประกวดเวทีระดับประเทศประกวดร้องเพลงเวทีใหญ่เวทีหนึ่งแต่ด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจและก็เชื่อว่าถ้าเรามีความพยายามจริงวันหนึ่งความสำเร็จก็น่าจะมาเป็นของเราได้จนวันนี้เขากลายเป็นเจ้าของฉายาหมอลำออปป้าติดอันดับหนึ่งในสิบศิลปินที่มียอดวิวของ YouTube สูงที่สุดของไทยประจำปี สองพันยี่สิบ และก็เพลงหลายๆเพลงนะครับเช่นรำคาญก็บอกกันเด้อยอดวิวสามร้อยล้านวิวห่อหมกฮวกไปฝากป้าสองร้อยล้านวิว เยอะทีเดียวนะครับรายการเจาะใจขอต้อนรับลำเพลินวงศกรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้มีเพลงอะไรใหม่ๆยังไงบ้างครับ
ตอนนี้กำลังทำอัลบั้มอยู่ครับ
อ่าออกเป็นอัลบั้มนะ
จะปล่อยกลางกลางปีนี้ครับผม
มีชื่อมีอะไรยัง
ยังคิดไม่ออกเลยครับ ยังยังหาเพลงอยู่เลยครับตอนนี้
อ๋อยังยังอยู่ในขั้นตอนแรกๆอยู่เลย
ใช่ครับ แต่ก่อนอ่ะผมผมฟังเพลงแล้วผมรู้สึกว่าถ้าชอบเอาเลยนะ เอาเลยนะ เอาเลยนะอย่างเดียวแต่ทุกวันนี้ผมมองว่า
อ่าอ่า
เราต้องคัดเลือกพอสมควรว่า เพลงมันเหมาะกับยุคไหม แนวทางเพลงมันไปยังไง
แล้วสไตล์ของลำเพลินของตัวคุณเป็นเป็นแบบไหนยังไงงานที่คุณมักจะเสนอ
ครับผม ที่จริงเพลินชอบฟังเพลงสตริง ก็เลยแนวเพลงของเพลินก็เลยออกมาเป็น
อ่า
พวกป๊อปร็อกอีสานอะไรประมาณนี้ผสมผสานกับสตริงไปด้วยครับ
อ่าคือเอาเอาอีสานที่เราชอบแต่เดิม
ใช่ครับ
กับแนวเพลงที่เราฟังในปัจจุบัน
ใช่ครับ เอามาผสมผสานกัน
มารวมกันสตริงผสมอีสาน
แล้วก็ดนตรีก็เป็นดนตรีอีสานผสมกับพวกออกแจ๊สบ้างป๊อปบ้าง
ก็โปรดรอคอยดูผลงานใหม่ของเขานะครับจริงๆลำเพลินไม่ได้ชื่อนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ชื่อนี้ครับ ชื่อเล่นที่แม่ตั้งให้อะชื่อแจ็คครับ
ชื่ออะไรครับ อ่า
ชื่อแจ็ค
แล้วลำเพลินมาจากไหนครับ
ก็ไปเรียนที่ดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับเรียนเอกหมอลำครับ
ครับ อ่า
แล้วแบบมีเพื่อนมาถามว่าร้องลำเพลินเป็นไหม
อ่า
ผมว่าร้องเป็น แค่ลำเพลินอ่ะฟังมาตั้งแต่เด็กแล้วอะไรประมาณนี้
อ่า
แล้วเพื่อนก็เรียกผมอ่ะหมอลำเพลินหมอลำเพลิน ผมก็เลยได้ชื่อว่าลำเพลิน
หมอลำมันแบ่งเป็นยังไงบ้างอ่ะขอความรู้หน่อยในฐานะเรียน่ทางด้านนี้มา
อา เอกคำว่าหมอลำนี่อันดับแรกเลยครับคำว่าหมอคือคนที่มีความรู้
ครับ
คนที่เป็นนักปราชญ์
ครับ
มีความรู้เกี่ยวกับศาสตร์ของการร้องหมอลำขับร้องหมอลำ
ลำลอลิงนะ
นะครับ ลำลอลิงครับมันจะแยกแขนงไม่ว่าจะเป็นลำแรกๆก็คือลำพื้นคือลำเป็นเรื่องครับมีมีคนคนเดียว มีคนลำแค่คนเดียว
อ๋อเหมือนเล่านิทาน
ใช่ครับเล่านิทานเป็นเรื่องคือคนที่จะทำได้เนี่ยคือต้องมีความรู้เยอะมากแล้วก็ชำนาญจริงๆ
เหมือนเล่านิทาน อ่า
แล้วก็มันจะมีเป็นหมอลำกลอน
ลำกลอน
หมอลำกลอนคือลำเป็นคู่ครับผมก็ลำใส่แคนเหมือนเดิมเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนเดิมเพียงแต่ทำนองมันแตกต่างกันออกไปแล้วก็แตกแขนงมาเป็นหมอลำหมู่แล้วก็ผ่าจากหมอลำหมู่มาเป็นหมอลำเพลิน
อ่า อ่า ครับ
หมอลำเพลินเหรอจังว่าเปิดผ้ากังแจ้งสว่างสีขาวขาวชื่อก็บอกแล้วว่ามันเพลินมันเพลิดเพลิน
เพื่อความเพลิดเพลิน
ใช่ครับผม
แต่จะเล่าเหมือนนิทานก็ได้
เล่าเป็นนิทานก็ได้ส่วนมากก็เป็นนิทานแก้วหน้าม้า
อ๋อ
นี่หมอลำเพลินเขาเรียกว่าหมอลำเพลินแก้วหน้าม้า
เอาวรรณคดีอะไรมาเล่าก็ได้
ใช่ครับ
โอเคนี่คือ องค์ประกอบความรู้เล็กๆน้อยๆเผื่อท่านผู้ชมผ่านไปแถวเวทีหมอลำลองไปฟังดู
ครับผม
ช่วยกันอุดหนุนศิลปะพื้นบ้านแขนงนี้ไปด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ มาถึงชีวิตของเราเองตัวตัวลำเพลินเองตอนเด็กๆเห็นบอกครอบครัวก็ ยากลำบากพอสมควร
ก็ ถือว่าลำบากอยู่ระดับหนึ่งครับเพราะว่าผม
อยู่ที่จังหวัดอะไรบุรีรัมย์
อยู่ที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์
ครับก็ แรกเริ่มเลยคือคือเกิดมาเนี่ยพ่อกับแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ครับ
พ่อกับแม่แยกทางกันเป็นตาครับที่
ตายายเลี้ยง
ที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็ก
อ่า
แล้วก็แม่ก็ต้องไปทำงานที่กรุงเทพ
อ่าหารายได้
หารายได้
ตายายทำอะไร
ช่วงที่ผมจำความได้คือเกิดมาคือตาตากับยายทำนาหลังจาก
เราต้องหารายได้อะไรไหม
ตอนช่วงเป็นเด็กเนี่ยผมก็เกี่ยวข้าวบ้าง
ช่วยงาน
ช่วยงานเกี่ยวข้าวที่ตาชวนไปทำนั่นแหละครับเกี่ยวข้าวปลูกมันบ้างแล้วก็ทำไร่ทำนาอะไรต่างๆก็ทำหมดในสิ่งที่เด็กบ้านนอกคนหนึ่งจะได้ทำ
อืม อ่า
ช่วยช่วยงานนะประมาณนี้
เท่าที่จะช่วยได้
ครับแล้วผมก็ไม่เคยคิดว่า ตัวเองขาด ขาดความอบอุ่นเลยครับใช่ครับคือผมคิดว่าตากับยายเนี่ยเป็นพ่อกับแม่ผมเลยไอดอลการใช้ชีวิตของผมเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าเป็นตาของผมเองชาติเนี้ยผมจะเจอผู้ชายที่ดีแบบนี้ไหม
ก็ไม่เป็นไรตายายก็เหมือนพ่อแม่เรา โอ้โหขนาดนั้นเลยเนาะ
ผู้ชายคนนี้แบบเป็นทุกอย่างให้กับผมแบบเป็นแนวทางเป็นแบบอย่างว่าต้องเป็นคนที่แบบ อยู่ความเป็นจริงแล้วก็รับผิดชอบต่อหน้าที่ตัวเองคือตาผมทำงานเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับตอนเป็นเด็กใช่ครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนี่เหมือนทั้งตำรวจทั้ง
ใช่ครับ
ผู้ดูแลทั้ง
เวลามีเกิดเรื่องราวอะไรในบ้านเนี่ยเขาไม่เขาไม่ค่อยวิ่งมาหาผู้ใหญ่เขาวิ่งมาหาตาผมตาเนี่ยเป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม
อืม
มากกว่าส่วนตัวเวลามีงานที่บ้านจัดการทำบุญทำอะไรก็มีแต่ตา ที่นำทีม
ช่วยงานทำงานทั้งหมด
ทำ นั่นแหละครับสิ่งที่ผมเห็นมาโดยตลอดคือการเสียสละแล้วก็แบบ
อ่า เขาเคยสอนอะไรเป็นคำพูดที่เราจำได้ไหม
เราต้อง เป็นคนที่ รู้คุณคนนะต้องเป็นคน กตัญญู เพราะว่าความกตัญญูเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายของคนดีแล้วเขาเป็นคนที่แบบ ไม่เคยจ้ำจี้จ้ำไชตีกรอบชีวิตให้ผมไม่เคยมีตอนที่อยู่ประถมอะผมสอบได้ไม่เกินที่สี่
อ่า
แต่ด้วยความที่ผมผมเป็นคนที่ไม่ชอบ การคิดคำนวณ
อ๋อวิชาคำนวณไม่ชอบ
วิชาคำนวณฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยชอบครับผมจะชอบ พระพุทธศาสนา
สายศิลป์น่ะ
ดน ดนตรี
ไม่ใช่สายวิทย์
ใช่ครับเพราะว่าชีวิตตอนเป็นเด็กก็อยู่กับหลวงพ่อมาตั้งแต่เด็กได้ยินหลวงพ่อเทศนั่งท่องบทสวดมนต์เนี่ยผมรู้สึกว่าวัดมันเป็นสถานที่มันสงบครับมันเงียบดี
อ่า อืม
ผมก็เลยกลายเป็นคนที่ชอบความที่มันสันโดษเวลาที่เราอยู่กับสิ่งอะไรที่มันเงียบไม่มีเสียงอะไรเนี่ยมันทำให้เราคิดออก
อืม
แล้วแล้วเรามองมองตัวเองได้เยอะว่า วันนี้เราผ่านอะไรมาบ้าง
อืม
เราทำอะไรมาบ้างมัน
มีเวลาคิดเรื่องตัวเองตอนเด็กๆอยากเป็นอะไรครับ
ใช่ครับ ตอนเด็กๆเนี่ยผมอยากเป็นทหารครับผมมีพี่ชายคนหนึ่งครับเป็นลูกป้าครับเขาเป็นทหารเกณฑ์นี่แหละครับแล้วไปเสียชีวิตอยู่ที่นราธิวาสครับโดนระเบิด
ครับ อ่า
จากนั้นผมก็เลยมองเห็นชีวิตนะถ้าเราตายไปปุ๊บคนจะถามว่า เราตายไปแล้ว เราทิ้งอะไรไปบ้างให้กับคนข้างหลังเห็นซึ่งมันทำให้ผมคิดว่า สิ่งที่มันนอกเหนือจากการทำเพื่อตัวเองเนี่ยเราต้องทำเพื่อสังคม มองเห็นวัวควายมันตายไปมันก็ขายหนังขายเนื้อมันได้
อืม
แต่คนตายเนี่ยมันขายอะไรไม่ได้เลยนอกจาก ความดี
อืม
เขาก็เรียกว่า สัตว์เนี่ยมันมีค่าที่กายแต่ว่า
อืม
หญิงชายเนี่ยมีค่าที่คุณธรรม
อืม
นั่นแหละครับคือสิ่งที่มันจะตามไปหลังจากที่เรา ตายไปแล้ว
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปไปในเส้นทางทหารเลย
ไม่ได้ไปครับเพราะว่า ไม่กล้าไปสอบ นี่คือความล้มเหลวมากในในความคิดของผมตอนนั้นผมรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวในนะการ
อ่า ไม่กล้าไปสอบเพราะคิดว่าไม่ได้แน่หรือว่าอะไร
ใช่ครับไม่ได้แน่เพราะว่าผมไม่ชอบเรียน
อ๋อคุณไม่ชอบเรียนวิชาคำนวณไง
คำนวณ ไม่ชอบเรียนคำนวณแล้วเกรดผมไม่ถึงครับผมเรียนจบม หก เกรด หนึ่งจุดเก้าเจ็ด
โอ้โห
แล้ว
ทำไมมันน้อยขนาดนั้น
มีมีคน
เอาวิชาที่ไม่ชอบก็ไม่ชอบไปเลย
ไม่ชอบคือไม่ชอบเลยครับเรายังคิดไม่ได้ตอนนั้นน่ะ
อ่าไม่เป็นไรแล้ว
ยังยังยังติดเพื่อนอยู่ครับตอนนั้น
แล้วดนตรีมาตอนไหนครับ
ที่จริงแล้วดนตรีนี่ ผมรู้สึกว่ามันมันติดตัวมาตั้งแต่ผมจำความได้แล้วผมอยู่กับเสียงเพลงมาตั้งแต่เด็ก เช้ามา
ตายายเหรอตายาย
ตากับยายเนี่ยเปิดหมอลำให้ฟังทุกวันหมอลำเพลินนี่แหละครับ
ฟัง อ่า
จนเข้าถึงว่า มันต้องร้องสำเนียงประมาณนี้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 
อ่าอ่า
แล้วก็แบบ รู้สึกว่าตัวเองชอบทางนี้มาก ชอบดนตรีชอบเสียงเพลงผมรู้สึกว่า ที่ไหนที่มันมีเสียงเพลงอ่ะมันทำให้เราอารมณ์ดี
อ่า
<laughs> มันทำให้เราใจเย็นครับแล้ว เหตุมันมันเกิดตรงที่ว่า ผมดู หนังเรื่องหนึ่ง
อืม
ชื่อหนังว่าโหมโลงครับตอนนั้นผมจำได้ว่าพระเอกคือพี่โอนุชิต
ครับ
เขาตีระนาด ผมแบบบ้าคลั่งมากครับตอนนั้นดูแล้วมันมี ดนตรีมันมีอะไรที่เยอะมาก
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีที่หนังเรื่องนั้นสร้างแรงบันดาลใจด้าน
ใช่ครับ นี่แหละครับ
ดนตรีไทยให้กับเยาวชนไทยทั่วทั้งประเทศเลย
นี่คือคุณ นี่คือหนังที่ดีหนังที่สร้างสร้างคุณค่าให้กับคนคนหนึ่งก้าวมาเป็นศิลปินได้เพลงก็เหมือนกันนะครับผมก็มองเพลงกับหนังคล้ายๆกันเพลงนี้แบบถ้าเราปล่อยไปแล้วเนี่ย
เออ ใช่
ถ้าเพลงนี้ดัง ก็ต้องถามอีกว่าเราภูมิใจไหมว่าเพลงเราดังแล้วก็เราก็ต้องถามไปอีกโจทย์หนึ่งว่าไอ้เพลงของเราที่มันดังเนี่ยมันทำร้ายสังคมไหมมันยกระดับสังคมให้มันดีขึ้นมาไหม
อืม เออ หรือมันเราเราเอาแต่ดังอย่างเดียว
นี่ครับคือผมมองว่ามันคือคุณค่าทางศิลปะ
สุดท้ายได้ไปเล่นดนตรีไทยไหมระนาดไหม
ไม่ได้เล่นครับ <laughs> คือเราเราไม่มีตังค์ครับตอนนั้นเห็นเห็นแบบเพื่อนเขาซื้อระนาดเล็กๆไว้บ้าน
อ่า
ผมก็เลยว่าเฮ้ยซื้อมาตั้งไว้เดี๋ยวฝุ่นมันเกาะนะมันเนี่ย ขอให้เราตีได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยเราลองได้ไหมเพื่อนก็ลงมาเล่นเล่นปรากฏว่าของเพื่อนพังเขาไม่ให้เล่นอีกเลยครับ
อ่า เลยไปตัดไม้เอา
ไปตัดต้นไผ่เพื่อทำระนาดครับ <laughs> ตอนนั้นคือเป็นเด็กมากคือไม่รู้ว่ามันมีโดเรมีฟาโซเราไม่รู้ครับคือตัดมา
ใช่ อ๋อขอให้มันเป็นไม้เรียงกันเป็นแถว
เป็นไม้เรียงกันให้มันเป็นรูปหน้าระนาดตอนนั้นแหละครับผมก็เลยไปถามรุ่นพี่ ในโรงเรียนเนี่ยมันมีวิชาที่สอนให้เราตีระนาดไหม <laughs> ผมก็ไปถามเขามีครับเขามีวงดนตรีไทยครับผมก็เลยโอเคกะว่าเข้าไปเราจะไปเรียนดนตรีปรากฏว่าเข้าไปแล้วเราคิดว่ามันคงจะเล่นง่ายเหมือนใน
มีไหม อ่า ในหนัง
ในหนังเขาเล่นครับปรากฏว่า สมองไม่ไปครับ
เล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้ครับครูก็เลยถามผมว่า ร้องเพลงเป็นไหม แล้วครูก็ให้ไปร้องเพลงครับ ปรากฏว่าร้องไม่เข้าคีย์ครับ <laughs> ดนตรีเล่นอีกคีย์หนึ่งผมร้องไปอีกคีย์หนึ่ง
อ่า
แบบมันเป็นอะไรที่แบบ ตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองแบบเสียความมั่นใจมาก
ระนาดก็ไม่ได้ร้องก็ไม่เราเอาอะไรอ่ะเราเราเหลืออะไรอีกอ่ะ
ก็เลย ไม่เอาอะไรเลยครับถอยออกมาอยู่กับตัวเองแล้วก็มาฝึกร้องเพลงครับ
อันนี้ฝึกเองเลย
ฝึกเองครับฟังเยอะๆ ฟังเยอะๆเป็นเพลงหมอลำครับฟัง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 
แล้วที่ฝึกเองนี่เป็นเพลงหมอลำไหม
เข้าไปหาครูเองเลยครับ ครูครับผมพร้อมแล้วที่จะเป็นนักร้อง
<laughs>
ครูว่าแน่ใจเหรอ
อ่า
ร้องเข้าคีย์แล้วใช่ไหมครับเนี่ย ปรากฏว่าไปร้องมันเข้าทุกคนแบบตกใจแล้วมันทำได้ไงอะไรแบบนี้
อ๋ อ
เนี่ยแหละครับผมก็เลยมองว่ามันเป็นการฝึกฝน แต่ไม่ได้ร้องเลยครับ มันมีการไปแข่งขันครับ ผมได้ไปยกของก่อนครับ อันดับแรก
อ่าคือได้อยู่ในวงแล้ว
ได้อยู่ในวงนะครับไปยกของครับแล้วก็ไปยืนลิปซิงค์เป่าโหวตครับ
แต่เป็นคนขนของก่อน อ่าโหวตไอ้เครื่องดนตรีนี่
ใช่ครับ ไปยืนให้มันเต็มเวทีเฉยๆครับตอนนั้น
อ่า
คือเห็นเขาเป่าแล้วไปเป่าตามครับเป่าตามแล้วก็ถือกลับบ้านไปเลยครับแล้วก็ไปนั่งเป่าอยู่คนเดียวแล้ววินาทีแรกที่เราเล่นเครื่องดนตรีชิ้นนี้ได้มันมีความรู้สึกเดียวกันเลยกับการที่เรา ขึ้นขี่จักรยานได้
อ่า
อันเดียวกันเลยครับ
เหมือนเปิดโลกใหม่
ใช่ครับเฮ้ยเราทำได้แล้วเนี่ยก็เป่าโหวตได้ อยากเล่นพิณทีนี้หยิบมาบ้านเหมือนเดิม <laughs> ก็ไปสารภาพครูว่าผมเอาไปฝึกครับครู
สุดท้ายคุณใช้วิชาฝึกเองหลายอย่างเลยนะ
ฝึกเองครับ
คุณเล่นอะไรได้บ้างอะจนถึงวันนี้
เครื่องดนตรีพื้นบ้านผมเล่นได้หมดเลยครับ
เช่นเอาพูดมา
พิณแคนโหวดโปงลาง
โอ้โห
กลองระนาดก็เล่นได้ครับ
พอได้
เล่นได้ระนาดฆ้องวงคือมันมาได้จริงๆคือตอนผมเรียนดุริยางคศิลป์
อ๋อในระดับมหาลัย
มหาลัย ครับ
อ่าแล้วตอนไหนไปไปประกวดเดอะสตาร์
<laughs> มห้าครับเนี่ยคือสิ่งที่ผมภูมิใจกับตัวเองคือว่าผมกล้าที่จะ ลอง
อืม
ไม่เหมือนไม่เหมือนการสอบทหารคือไม่กล้าถ้าผมกล้าผมอาจ
อาจจะได้ก็ได้
ผมอาจจะได้เป็นทหารก็ได้ครับในในวันนี้นะครับแต่ว่า
อืม คือคนเราต้องมีอย่างหนึ่งคือความกล้าที่จะเข้าไปลอง
ใช่ครับผมก็เลยแบบตัดสินใจไปครับ
เขาแข่งที่ไหน
ที่ ขอนแก่นครับที่โรงแรมเจริญธานี
อ๋ออ๋อรอบภาคใช่ไหม
รอบภาคอีสานครับ
รอบภาคอีสาน
ก็ไปเลยครับ คือ
ไปจากบุรีรัมย์
ไปจากบุรีรัมย์คือประมาณช่วงช่วงเย็นของ เขาจะประกวดพรุ่งนี้ช่วงเย็นผมขึ้นรถบัสไปกับเพื่อนครับ
โอ้ยก็ต้องหาที่นอนอีกดิ
ไปนอนอยู่ที่ขอนแก่นครับต้องตื่นตีห้าแล้วก็ ออกไปที่โรงแรมเจริญธานี ปรากฏว่าโอ้โหคิว
แถวยาวอ่ะ
ยาวออกมาถึงถนนเลยครับ
โอ้คนสมัครเยอะงั้นเลย
โรงแรม คนสมัครเยอะแล้ว มองผมมองแต่ละคนมันเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วครับเขาเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วเรายังเป็นกระโปโลอยู่เลย
เด็กม ห้า
ใช่ครับ
ก็ให้ร้องเพลงอะไร
เขาไม่ได้บังคับว่าให้ร้องเพลงอะไรครับ
อ้าวเสร็จแล้วดิเราก็หมอลำไปดิ
ครับผมจะร้องหมอลำครับขึ้นไปร้องแล้วปุ๊บได้ท่อนเดียวครับกรรมการแบบ เขางง เขาไม่เก็ตกับสิ่งที่เรานำเสนอออกไปเขาเลยว่า
อ่า
อ่าเดี๋ยวไปรอฟังผลอยู่ข้างนอกนะครับเอารอก็รอเขาเขาบอกให้รอรอแล้วตอนที่เป็นเด็กผมก็เลยรอครับ
ถึง
รอจนแบบ ถึงเกือบตีหนึ่งเที่ยงคืนครับปรากฏว่าเขาประกาศไปตั้งแต่แรกแล้วสมมุติว่าแถวเราเข้าไปสิบคนเขาก็คัดผ่านมาแล้วสองคน คือสองคนนี้รอไปแล้วแต่จริงๆแล้วไม่นานก็รู้แต่ด้วยความที่ผมคิดว่าเออเขาบอกให้เรารอเราก็รอปะ
จริงๆอ่ะ ไม่นานก็รู้แล้วว่าเขาเอาสองคน
<laughs> ก็นั่งรอจนจบ
อ๋อโถ
ปรากฏว่ามีพี่คนหนึ่งครับเดินออกมา อ่าบอกว่าเอ้าน้อง ไป ยังไม่กลับบ้านแล้ว ผมรอเขาประกาศอยู่ครับ
เขาเลิกกันหมดแล้วเนี่ย
ครับ
มึงรออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเขาเลิกเขาเลิกกันหมดแล้วผมก็ ตอนนั้นคือคือแบบ เฮ้ย ผมไม่ได้เข้ารอบหรออะไรมาเนี่ย
อ๋อยังมีความหวัง
ครับเขาว่าคือน้องเขาประกาศไปแล้วนะมีชื่อน้องไหม อืมไม่มีครับ อ๋อกลับบ้านได้แล้ว
ไม่มีก็แปลว่าไม่ได้ไง
วินาทีนั้นผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นนักร้องประกวดแต่ตัวเองจะเป็นนักร้อง
อ่ะดีความมั่นใจยังดีอยู่
ก็เลยตั้งใจว่ายังไงก็ต้องเรียนดนตรีครับ เรียนดนตรีต้องเป็นศิลปินมัน
สุดท้ายเป็นที่รู้จักได้ยังไงครับ
คือ ตอนนั้นก็มาเรียนแล้วครับมาเรียนที่ดุริยางคศิลป์
อืม
มหาสารคาม ก็มันเป็นวิชา skill ก็คือการ ท่องกลอนลำครับ
อ่า
บอกให้เพื่อนเพื่อนถ่ายคลิปให้เราหน่อยเราจะลำ แล้วก็เก็บไว้ดูว่าตัวเองลำผิดตรงไหนเพี้ยนตรงไหนไหม
อ่า อ่า
ปรากฏว่า อัดเสร็จ ก็เลยแบบ รู้สึกว่า เราเก็บไว้ฟังใน Facebook เราดีกว่าเอาลง Facebook ครับ
ครับ
ลงคลิปไว้แล้วผมนอนหลับครับ
ตื่นขึ้นมา
ตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งทุ่มหนึ่งครับปรากฏว่าแบบเฟซแบบ เฟซแตกครับแบบผ่านไปหนึ่งชั่วโมงคนดู เกือบสองหมื่น
ชั่วโมงเดียวเหรอ
ชั่วโมงเดียวเกือบสองหมื่นหนึ่งวันคนดูเกือบห้าแสน
อ่า
แล้วผมเดินไปกินข้าวแล้วเริ่มมีคนรู้จัก
อ่าจากการ
ความรู้สึกนั้นมันเริ่มแบบเราเริ่มเห็นเป้าหมายแล้ว เราจะเป็นศิลปินเราจะเป็นนักร้อง
ดีไหมเวลาชีวิตมีเป้าหมาย
ดีครับมันดีมากที่สุดเลยครับมันเป็นวินาทีที่แบบรู้สึกว่าชีวิตที่มันมีเป้าหมายครับมัน เหมือนเราเหมือนเรามองเห็นเส้นชัยครับมันมีอยู่ช่วงชีวิตช่วงหนึ่งครับช่วงอยู่ประมาณปีสอง คือแบบเคว้งคว้างมาก ตื่นขึ้นมา คิดอยู่กับตัวเองเสมอว่าทำไมชีวิตเรามันไร้ค่าจังเลยวะ
เออ
แบบเราไม่มีอะไรทำเลยหรือเปล่า
เออ
ตื่นไปเราก็เรียนเฉยๆแล้วก็กลับมา
เรียนก็ไม่รู้เรียนไปเป็นอะไรยังไง
ใช่ครับถ้าผมยังเป็นอย่างนี้อยู่อะผมต้องเป็นคนที่แบบเสียสุขภาพจิตแน่เพราะว่าผมยิ่งเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวอยู่ คิดกับตัวเองปรากฏว่าเอ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ววะ
เออ
ก็เลยแต่งเพลงเล่น ดีดกีตาร์เล่น เพื่อที่จะแค่คิดว่าให้คนเห็นเรา ให้คนชื่นชมเราชื่นชอบเราแค่นั้นครับ
มีแมวมองมาเห็นไหมครับ
มีเสียง มีพี่ชายครับอยู่ที่ขอนแก่นครับชื่อว่าพี่สิงห์ครับเขาเปิดค่ายสิงห์มิวสิก
ครับ
เขามาชวนผมครับว่าเอ้ยน้องพี่สนใจ ในตัวน้องอ่ะพี่เห็นน้องอยู่ในคลิปตอนแรกผมคิดก่อน มันใช่หรือว่า เขาจะเอาเราไปทำเป็นนักร้องจริงแต่แต่ด้วยที่เราเป็นผู้ชายเราไม่อะไรมาก
ทำเพลงไง
ผมก็เลยตัดสินใจไปครับผมว่าอย่างนี้ แต่ เซ็นสัญญากับเขาได้เดือนเดียวแค่นั้นครับก็แกรมมี่โกลด์ครับ
อืม อืม
เขาแบบผมไม่รู้ว่าใครทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่าเขาเป็นใคร
อืม
เขาแบบบอกว่า ให้ผมไป screen test เป็นศิลปินอยู่ที่แกรมมี่
อืม
ผมก็เลยมันเรื่องจริงนะ <laughs> อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
แบบผมก็เลย ตัดสินใจพูดกับพี่สิงห์พี่สิงห์เอายังไงดีเขาบอกว่าถ้าไม่ได้เราก็กลับมาทำเพลงของเราแต่ถ้าได้เออเองก็อยู่ตรงนั้นไป
อืม เออ
ปรากฏว่ามันได้ครับตอนนั้นทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนที่ส่งคลิปนั้นไปเขาเขาไม่ประสงค์ที่ออกนามครับ
อืม อืม
ผมก็อยากขอบคุณเขาอยู่ครับในในวันที่ผมประสบความสำเร็จ แต่ผมก็ไม่เคยคิดว่าแบบ เราจะมา เป็นศิลปินในแกรมมี่ได้คือมันยิ่งใหญ่มากสำหรับผมแต่ว่า
อ่า เป็นศิลปินครั้งแรก รู้สึกแปลกๆไหม
แปลกครับ มันเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่ามีคนรู้จักเราเยอะขึ้น
ครับ
แล้ว มันจะมีช่วงช่วงของชีวิตที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเองมาก
อืม
เราแบบ เราคิดว่ามีคนชื่นชอบเราเยอะนะเราก็แบบ คิดว่า เราจะทำยังไงที่จะ รักษาเขาไว้ได้ให้มันนานๆ
อืม
แต่ผมก็ย้อนกลับมามองว่า สิ่งที่มันเป็นธรรมชาติที่สุดก็คือความเป็นเราตั้งแต่ที่แรกนั่นแหละ
อืม
เราเป็นยังไงเราก็ต้องเป็นอย่างนั้น
อืม
เหมือนเดิม ผมก็เลยกลายเป็นคนที่แบบ เวลาจะไปไหนมาไหนอ่ะผมชอบไปคนเดียว มีคนถามผมเยอะมากว่า ทำไมลำเพลินไปไหนมาไหนคนเดียวไม่จ้างคนขับรถไม่จ้างคนมาดูแลล่ะ
อืม
ผมก็เลย ผมว่ามันลำบากเขา
อืม
<laughs> แต่ก่อน ไม่มีเขา เราก็ทำเองได้อะไรมาเนี่ยไม่ต้องมีคนมาถือรองเท้าให้เรา
ทำไมคุณถึงบอกว่าช่วงแรกของการเป็นศิลปินรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง
ด้วยความหวังดีของผู้ใหญ่
อืม
ที่เขามีประสบการณ์เยอะกว่าเขาการเป็นศิลปินต้องคีปลุกหรือว่าเราต้องแบบแต่งตัวให้มันแบบ
แบบนี้แล้วจะดี
แบบนี้เออเนี่ยคนที่เขามีชื่อเสียงเขาแต่งตัวเนี้ยบอะไรประมาณเนี้ยตอนนั้นก็ต้องใส่รองเท้าที่มันแบบ เหมือนคอมแบกนะครับ <laughs> รองเท้าบูทใหญ่ๆแต่ที่จริงมันไม่ใช่ตัวเรากางเกงยีนรัดๆ
รองเท้าบูท อะไรที่มันไม่ใช่ตัวคุณบ้างที่เขาให้แต่ง
ที่จำได้ก็คือการเปิดผมขึ้น
เดิมผมคุณเป็นทรงอะไร
ผมก็เป็นคนชอบผมตกลงหน้าม้า
ผมผมหน้าม้าตกลง
ใช่ครับ
แล้วเขาเปิดขึ้น
เขาเปิดขึ้นหมดเลย
อ่า
อันนี้มันต้องทรงนี้แหละ <laughs> ผมก็ครับด้วยความที่เราเข้าไปใหม่
อ๋อนี่แสดงว่าคุณพัฒนามาจนตกลงกันได้คนละครึ่งว่าหน้าม้าครึ่งหนึ่งเปิดครึ่งหนึ่ง
คนละครึ่ง <laughs> ใช่ครับเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่มันทำให้ผมเริ่มรู้สึกว่า เราอยากกล้าคุยกับเขา
อ่า
ก็เลยมาแต่งเพลงเอง ด้วยความคิดที่ว่าถ้าเรามีชื่อเสียงเราอาจจะไปคุยกับพี่เขาได้อะไรประมาณนี้
อืม
แล้ววันที่เรามีชื่อเสียงขึ้นมาจริงๆเราก็ทำอย่างนั้นได้จริงๆ
อืม
ผมอยากให้มันเป็นสไตล์ของผม ที่จริงมันเป็นแบบนี้นะ เนี่ยแหละครับ
อืม
มันก็เลยผมก็เลยอยากบอกว่า อะไรที่มันเป็นตัวเองอ่ะ มันมันอยู่ได้นานแล้วก็ทำง่าย
แล้วจริงไหมเพลงที่คุณสร้างชื่อเสียงมักจะเป็นเพลงที่คุณไม่ได้คิดว่ามันจะสร้างชื่อเสียง
เพลงที่ตั้งใจส่วนมากไม่ค่อยดัง <laughs> แต่ถ้าเพลงที่แบบไม่ค่อยตั้งใจเหมือนอาทิเช่น
ห่อหมกนี่ทำทำเล่นกับน้อง
หอมหัวไปฝากป้าเนี่ยต้องบอกแล้วทำเล่นกับไอ้ น้องเต๊ะตระกูลต่อครับ
อ่าน้องเต๊ะตระกูลตอ
คือเต๊ะเอามาเสนอเราผมก็ มันเพลงอะไรทำไมมันร้องยากจังแล้วใครจะร้องกับเราอะไรมาเนี่ยครับ
อืม
ก็เลยเอา อัดไปให้มันเสร็จๆไป ก็เลยอัดเป็นคลิปวิดีโอเล่นๆเฉยๆครับดีดกีตาร์เล่น
อ่า
ห่อหมกหวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแข้งหัวรถกันเลยห่างเปิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบป้าห้องหึมหึมฝนกะตกหำหาดหัวไหลมาหอดหำฝนตกหำเฮาเปียกหอดหมกหัว ห่อหมกหวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแข้งหัวรถกะเลยห่างเบิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องหึมหึมฝนกะตกหำหาดหัวไหลมาหอดหำฝนตกหำเฮาเปียกหอดหมกหัว ปรากฏว่าแบบมีคนแบบเข้าไปแชร์เยอะมากครับอะไรประมาณนี้ครับ
กลายเป็นที่รู้จักมาก
ใช่ครับผมก็เลยมาทำเป็นเพลง
รำคาญอ่ะ
ลำคาญก็บอกกันเด้อเนี่ยเขียนไว้แล้วก็ยัดใส่กีตาร์ไว้ครับ
ไม่ได้อ๋อเขียนแล้วก็ทิ้งไว้ไม่ได้เอามาทำ
ใช่ครับ คือท่อนฮุกเนี่ยเต๊ะเขียนไว้
อ่า
แล้วผมก็เลยไปเขียนเนื้อช่วงแรก
อ่า
เขียนเสร็จผมก็ยัดใส่กีตาร์ไว้ครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณเป็นเดือนครับแล้วผมก็ไปหยิบกีตาร์ตอนนั้นมาเล่นแล้วผมมองเห็นกระดาษเฮ้ยกระดาษอะไรวะ
อ่า
ผมก็ดึงออกมา ปรากฏว่าเฮ้ยมันเป็นเพลงนี่หว่าแล้วก็มาอัดคลิปอีกครับ ก็มีคนเอาไป cover อีกผมก็เอาอีกแล้วมันเหมือนหมกฮวกเลยว่ะแล้วก็เอามาทำอีกครับ
อ่า อ่า
อย่าทำตามผมนะครับมันไม่ไม่ได้โชคดีทุกคนนะครับ
<laughs> ใช่
งานอะไรที่มันที่เราตั้งใจมันย่อมออกมาดีกว่างานที่ไม่ได้ตั้งใจ
เงินก้อนแรกไปทำอะไรครับ
ก้อนแรกปุ๊บได้มาปุ๊บเอาไปซื้อรองเท้าสตาร์ทครับ
ฟุตบอล
ฟุตบอลครับ
อ่า
เพราะว่า ชอบเตะฟุตบอลแต่ไม่
ไม่เคยมีสตาร์ทเลย
ไม่เคยมีตอนเป็นเด็กภาพจำเราก็คือเพื่อนมีสตาร์ทใส่แต่เราใส่รองเท้าผ้าใบอ่าสตาร์ทคู่แรกตาซื้อให้ครับสามร้อยบาท
อืม
ตาต้องไปทำงาน ทำงานจนเก็บเงินได้ ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมมีตังค์สิ่งแรกที่ผมจะซื้อคือสตาร์ทครับ
อืม
หมื่นหนึ่งครับ
เฮ้ยรองเท้าแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อรุ่นแบบมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยเหรอ
ตัวท็อปเลยครับที่ตัวเองอยากได้คือซื้อมาปุ๊บใส่ได้สองครั้ง
อ่ะ
ให้เพื่อนเลยครับ
ทำไม
เพื่อนไม่มีครับมันอาจจะพูดเล่นแหละเฮ้ยเราไม่มีรองเท้าสตาร์ทว่ะขอได้ไหมคู่เนี้ย บอกเอาไปเลยผมว่าอย่างงี้
อืม
เดี๋ยวไปซื้อใหม่
ดนตรีให้มากกว่าเสียงเพลง มันพาคุณไปในที่ที่คุณไม่มีโอกาสได้ไปถ้าเป็นอาชีพอื่น
ประโยคนี้ได้มาจาก หนังเรื่องโหมโรงนะครับมันมีคำหนึ่งที่แบบ พ่อของ นายสอนเนี่ยก็คือพระเอก พูดว่าถ้าเราอยากเป็นนักดนตรีจริง เราต้อง แบบมุ่งมั่นนะแล้วก็จริงจังกับมัน
อืม
แล้ววันหนึ่งถ้าเราทำได้แล้วเราจะได้เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็น
อืม
ได้ไปในที่ที่เราไม่เคยไปผมก็เลยคิดว่าเราจะเอาดนตรีนี่แหละเป็นเครื่องนำทางชีวิตของเรา มันก็เป็นจริงๆ
ได้ไปจริงเหรอ
ผม ได้ไปจริงครับ ได้ไปต่างประเทศ
ได้ไปประเทศอะไรบ้างครับ
ประเทศแรกที่ไปคือบาเลนครับ ร้อนมาก <laughs> ร้อนแล้วแบบไม่มีต้นไม้สักต้นเลยครับตอนนั้น
<laughs> ตะวันออกกลาง อ่า
มีแต่เสียงปืนครับ <laughs> ตอนนั้น
อ๋อเหรอ โอ้เอาแต่อย่างน้อยก็ได้ได้ไปเห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น
โอ้ ได้ไปได้ไปสัมผัสแบบเออโอ้มันเป็นอย่างนี้นะต่อมาก็ได้ไป
อ่า
สวิตครับไปวิ่งเล่นไป ร้องเพลงแต่ก่อนเป็นเด็กผมก็เห็นพี่ออกรายการเป็นพิธีกรเป็นอะไรต่างๆผมก็ยังไม่เคยคิดว่าผมจะได้มานั่งอยู่ตรงนี้มามาคุยกับพี่เลย
อ๋อ อ๋อ
มันเพราะเสียงดนตรีเสียงเพลง
อ่า
หนังเรื่องนี้ที่เราดูมาเนี่ย
อืม
มันเป็นครึ่งหนึ่งของความสำเร็จของเราเลยที่นำพาเรามาอยู่จุดๆนี้ได้
ถ้าวันนี้คุณจะแนะนำน้องๆที่แบบเขาก็มีความฝันของเขาแหละในแขนงต่างๆคุณจะแนะนำอะไรที่จะทำให้เขามีโอกาสเข้าใกล้จุดหมายมากมากขึ้น
ผมมองว่า สิ่งแรกเลยที่คนเราต้องมี คือความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นแล้วก็ต้องมีความ อดทน
อืม
บางคนอาจจะโต้แย้งออกมาว่า ใช่สิคุณทำคุณประสบความสำเร็จแล้วคุณถึงพูดได้แต่ผมอยากบอกว่ากว่าที่ผมจะมาพูดนั่งพูดอย่างนี้ได้เนี่ยมันผ่านอะไรที่มัน
ผมล้มมาหลายที่
มันลำบากมากครับ
อ่า
ก็อย่างว่าครับมันไม่มีต้นไม้ต้นไหนที่ปลูกแล้วตัด ไปทำบ้าน ทำเฟอร์นิเจอร์ได้เลยมันต้องใช้เวลาครับ
อืม
ต้องใช้เวลาบ่มเพาะ เราต้องแบบทนแดดทนต่อฝน เรามีความ พยายามแค่ชั่วครั้งชั่วคราวมันก็ไม่ต่างอะไรกับ หยาดน้ำค้างที่โดนแสงแดดแล้วก็ระเหยหายไปถ้าเราไม่มีความมุ่งมั่น แล้วไม่อดทนต่อสิ่งที่เราเจอ เราเป็นอะไรไม่ได้
ไม่ใช่เฉพาะนักดนตรีด้วยทุกอาชีพ
ไม่ใช่ท่านทุกอาชีพครับอยากที่จะเห็นตัวเองไปยืนอยู่ในจุดจุดหนึ่ง
อืม
ลุยมันไปเลยครับ ฟันฝ่าฟันมันไปเลยครับ
คุณลำเพลินเป็นคนเปรียบเทียบอะไรหลายๆอย่างได้ได้ดี สุดท้ายผมจะถามว่าความสุขกับความสำเร็จของคุณคุณมองมันยังไงครับ
ผมมองว่าความสุขที่แท้จริง ของผมก็คือจุดเริ่มต้นครับคนเราอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพยายามวิ่งหา ความสุขให้ตัวเอง ความสำเร็จในชีวิตให้ตัวเอง
อืม
จนหลงลืมไปว่าที่ที่เราเริ่มต้นนั่นแหละ คือความสุขที่แท้จริง
อืม
เช่นผมไปตกปลากับเพื่อน วินาทีนั้นผมไม่ไม่คิดหรอกว่ามันจะเป็นความทรงจำที่ดี แต่เวลามันผ่านมา วันที่เราประสบความสำเร็จจริง ๆ วันนั้นเราจะคิดถึงวันข้างหน้า พอเรามาถึงวันข้างหน้าแล้วเรากลับย้อนกลับไปคิดถึงวันข้างหลังครับ
<laughs> อ๋อ ไอ้วันตกปลาเราไปคิดถึงวันข้างหน้า
ใช่ครับ เราไปคิดว่าเฮ้ยวันหน้าเราต้องเป็นนักร้องดังว่ะ
อ่า
แต่ในวันที่เราเป็นนักร้องดังแล้ว
เราอยากไปนั่งตกปลาแบบนั้น
บรรยากาศวันนั้น มันย้อนกลับไปคืน แล้วผมก็เลยเนี่ยแหละครับ สิ่งที่ผมมองว่า สิ่งที่มันมีความสุขที่สุด คือการได้เริ่มต้นครับ
อืม
เราประสบความสำเร็จตั้งแต่เราคิดแล้วว่า เราจะเริ่มต้นทำในสิ่งที่เรารัก
อืม อืม
นั่นแหละครับ มันก็เหมือนเข็มนาฬิกา
อืม
เราวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งมา สุดท้ายความสำเร็จ และความสุขมันก็อยู่จุดแรก
จุดเริ่มต้น
ที่เราเริ่มวิ่ง เวลาที่ผมเหนื่อยจากงานผมก็เวลาได้กลับบ้านแบบจุดเริ่มต้นของเรา มันคือความสุข
ถ้าวันหนึ่งคุณฝันอยากเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง และวันนี้คุณเป็นสิ่งนั้นแล้วอะไรจะเป็นแรงผลักให้คุณไปที่ที่หมายต่อไปล่ะครับ
แรงผลักดันของ เอฟ ซี สำคัญที่สุด
อ๋อคนที่ชอบเรา
คนที่ชื่นชอบเราครับ เป็นคนที่มีพระคุณกับเรามาก เขาเหมือนเปรียบเสมือนคนที่คอยผลักดัน ให้เราเดินหน้าไปต่อ
อืม
ดันหลังให้เรา
อืม
ให้เราไปอยู่จุดจุดที่หลายคนอยากเป็น ผมก็คิดเสมอว่าผมเป็นเหมือนตัวแทนของคนเป็นหมื่นๆคนที่อยากมายืนอยู่จุดจุดนี้ แต่เขามาไม่ได้
อืม
เขาอาจจะยังมาไม่ถึง
อืม
นะครับ แต่ว่าผมก็คิดว่าสิ่งที่ผมทำไปทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่าเป็นการแสดงอะไรออกไปทางสังคมอะผมบอกว่าผมจะพยายามทำให้มันดีที่สุด
อืม
ทำให้มันเป็นตัวอย่างที่ศิลปินคนหนึ่งจะทำได้ เพราะว่าผมรู้สึกว่าศิลปินก็เหมือนกระบอกเสียง กระบอกเสียงของทางสังคมครับ ถ้ากระบอกเสียงนี้มันดี น้องๆเห็นเขาก็อยากเป็นเหมือนเรา มันส่งส่งผลต่อชีวิตของคนที่อยาก
คนอื่น
คนอื่นด้วยครับ
ใช่
ที่เขาเห็นเราแล้วเขาเขาอยากเป็น
งานของเราสอนให้เขาดีขึ้นหรือทำให้เขาแย่ลงใช่ไหมเราก็ต้องเลือกด้วย
ใช่ครับใช่ครับ เรายิ่งต้องคิดเยอะๆว่าสิ่งที่เราทำออกไปเนี่ย มันใช่ไหม
อืม
แล้วมันมันเกิดประโยชน์มากน้อยแค่ไหน ถ้ามันไม่เกิดประโยชน์เราอย่าไปทำ
อืม
เราอย่าไปทำอะไรที่มันแค่เพียงแค่สนองความสะใจหรือความต้องการของตัวเอง
อืม
แลกกับการที่ทำให้สังคมมองเราไม่ดีเราอย่าทำเลยครับ
อืม
ผมมองว่าอย่างนั้น
วันนี้มีความสุขดีไหมครับ
วันนี้มีความสุขมากครับ
อืม
มีความสุขที่ตัวเองทำในสิ่งที่ที่ตัวเองรักแล้วก็คนคนชอบครับ
อืม
ผมก็บอกอยู่เสมอว่า ถ้าเราจะรักใครสักคนเนี่ย ถ้าเราอยากรักนานๆ เราต้องรักในสิ่งที่เขาเป็น เราอย่ารักในสิ่งที่เราอยากให้เขาเป็น
อ่าใช่
ถ้าเราทำอย่างนี้ได้อะนั่นแหละครับ คือความรักที่มันจะอยู่ได้นาน
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่เรารักในสิ่งที่เราอยากให้เขาเป็นอะ มันอยู่ได้ไม่นาน
ใช่เพราะมันฝืนธรรมชาติ
ใช่ครับ
วันนี้เจาะใจได้นำเรื่องราวของเด็กใช้คำว่าเด็กบ้านนอกได้อย่างเต็มปากเต็มคำแล้วก็มีความฝันเป็นของตัวเองแล้วก็ล้มลุกคลุกคลานแล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนจนกลายเป็นสิ่งที่เขาอยากเป็นได้ในที่สุด
ใช่ครับ
เขาไม่ใช่คนสุดท้ายที่จะทำสิ่งแบบนี้ท่านผู้ชมเองหลายๆคนวันหนึ่งข้างหน้าก็จะมีวันของตัวเองเช่นเดียวกันอยู่ที่ว่าอย่างที่เขาบอกครับคุณมีความมุ่งมั่นขนาดไหนคุณพร้อมที่จะทำสิ่งนั้นคุณรักมันจริงขนาดไหนหรือไม่แล้ววันหนึ่งเราก็จะได้เจอคุณในฐานะสิ่งที่คุณอยากจะเป็นเช่นกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณน้องลำเพลินมากนะครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ